สวัสดีครับ สนใจประเมินหรือเทิร์นรถนะครับ คลิกลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับ วันนี้มีรถสวยสภาพมือเดียวป้ายแดงมาฝากครับ หนึ่งในร้อยจัดได้ในหมวดนั้นนะครับ รถสวยเดิมบางมากครับ ไม่มีชนหนักตัดต่อกับ Honda Civic Dimension ปี สองพันสอง นะครับ หนึ่งจุดเจ็ด auto มือเดียวป้ายแดงน้ำมันล้วนไม่เคยติดแก๊สนะครับ เจ้าของดูแลดีมากครับ คันนี้สภาพเนียนๆครับ ลองชมเช็คดูได้ครับ เกียร์เครื่องยนต์ช่วงล่างแน่นใช้งานได้เลยครับ สีสันเงาฉ่ำรอบคันริ้วรอยนิดหน่อยตามการใช้งานนะครับ เรียกว่าคันนี้สวยจัดเลยครับ ใครที่กำลังหารถราคาหลักแสนต้นๆนะครับ คันนี้ หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ รถสวยระบบไฟฟ้าภายในสวยๆเบาะหนังสีดำเดิมจากโรงงานนะครับ ระบบไฟฟ้าครับ Center Lock Airbag ตัวนี้น่าสนใจสุดๆเลยครับ เช็คชมดูได้ครับ มือเดียวป้ายแดงครับ ใช้งานไม่มากไม่น้อยครับ หนึ่งแสนหกหมื่น กิโลเมตรนะครับ จริงๆแล้วก็ใช้น้อยนะครับ ตั้งแต่ปี สองพันสอง นะครับ รถสวยสภาพสมบูรณ์สุดๆเลยครับ ใครชอบชมเช็คดูรถทดลองขับที่พุทธมณฑลสายสองบางแคย่านนั้นนะครับ โทรเจรจานะครับ แจ้งจากช่อง YouTube ขอส่วนลดได้ครับ การันตีการจัดส่งให้กับสมาชิกได้ทั่วประเทศนะครับ รับประกันรถไม่หาย ลองชม ดูรถทดลองขับได้เลยครับ อยู่บ้านใกล้ได้เปรียบครับ ไปเช็คทดลอง สำหรับสมาชิกที่อยู่บ้านไกลนะครับ ถ้าท่านชอบพร้อมจบนะครับ จัดส่งให้ท่านได้ถึงหน้าบ้านนะครับ ถ้าไกลๆเราก็จะส่งสไลด์ให้เลยนะครับ รถสวยสภาพดีงามราคายอดเยี่ยมครับ หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท รถสวยสภาพนี้เจรจาต่อรองกันดูนะครับ คัดแล้วครับ ไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำ รถสวยสภาพดีครับ อี เอ็กซ์ ไอ นะครับ ตัวนี้ลองชมเช็คดูได้ครับ ราคาสภาพถือว่าสวยครับ เหมาะสำหรับสมาชิกที่กำลังเล็งหารถราคาแสนต้นใช้งานนะครับ ไม่ต้องคัดเองไม่ต้องกลัวโกหกว่าจะหมกเม็ดหรือเปล่านะครับ เราการันตีว่าคัดแล้วนะครับ จากช่อง YouTube นะครับลองชมนะครับ นำมาฝากรูปมีเยอะมากๆนะครับ ถ้าใครสนใจจริงนะครับ แจ้งจากช่อง YouTube ได้เลยครับ รับประกันสวยสภาพนี้นะครับ เอาไปใช้งานต่อได้ครับ ศึกษาหาข้อมูลได้ครับ ในแฟนเพจแฟนคลับของ Dimension หรือ Civic Club นะครับ ท่านจะได้ข้อมูลการซ่อมบำรุงดูแลอะไหล่ที่ไหนมีของแต่งของเสริมของเพิ่มมีเยอะแยะมากๆครับ ก็นำมาฝากนำมาให้เลือกเลือกที่ชอบจัดที่ใช่เอาที่ไหว จะได้ใช้รถได้อย่างสบายใจและสำหรับน้องคนนี้นะครับ คัดรถสวยส่งต่อรถดีอย่างมีคุณภาพแน่นอนครับ ชมดูได้เช็คดูก่อนเลยครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่กดติดตามและรับชมนะครับ หวังว่าคันนี้จะเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกของสมาชิกในช่องนะครับ เลือกที่ชอบจัดที่ใช่เอาที่ไหวนะครับ เราคัดมาแล้วเช็คมาแล้วครับ และน้องคนนี้ก็ส่งต่อรถอย่างดีมีคุณภาพนะครับ เน้นรถสวยๆนะครับ ชนหนักไม่มีครับ น้ำท่วมก็ไม่เอาครับ เราไม่อยากจะ ทำลายชื่อเสียงตัวเองนะครับ ฉะนั้นคัดรถสวยส่งต่อรถดีๆครับ ใช้กันยาวๆ เราก็อยากจะขายยาวๆ บอกต่อได้บอกต่อครับขอบพระคุณทุกท่านนะครับ สวยสมบูรณ์แบบนี้ชอบใช่ชมเช็คดูรถตรวจสอบสภาพนะครับ อยู่ที่พุทธมณฑลสายสองนะครับ อย่าลืมนะครับ ถ้าใครไม่มั่นใจหรือ อาจจะกังวลนะครับ จะพาเพื่อนพาช่างมาช่วยตรวจสอบก็ได้นะครับ แต่ที่แน่นอนคือผมคัดมาจากคนที่มีประสบการณ์นะครับ คัดรถทุกวันเช็ครถทุกวันอยู่แล้วนะครับ ท่านก็ไว้ใจได้ในระดับหนึ่งนะครับ ผมก็การันตีด้วยจำนวนสมาชิกในช่องที่อยู่กับผมมานี่แหละครับ ฉะนั้นใครที่สนใจนะครับ ก็ลองชมเช็คดูรถทดลองขับนะครับ คลิกชื่อคลิปอ่านรายละเอียด หรือใครจะ turn ก็ได้นะครับ ขับไป turn หรือโทรสอบถามนะครับ ส่งรูปลิงก์ไลน์กันดูนะครับ จะได้รู้ข้อมูลแล้วก็ turn ได้ turn ครับ รับ turn ครับ สวยสมบูรณ์ไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่กดติดตามและรับชม หวังว่าจะสวยถูกใจ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดหนึ่งกดหนึ่งให้หน่อยนะครับ